เออก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ พบกับ Master Ben นะครับผมเอ่อที่จริงก็ชื่อก็ เค จี Studio นะครับผมเราได้ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอ่อขอโทษที่หายไปนานนะครับ เพราะว่าต้องทำงานทำเฮียอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็เรียนออนไลน์ที่บ้าน แต่มันก็หนักซะเหลือเกินนะครับ โอเค ผมเอ่อไม่มีเวลาพลาดเท่าไหร่เรามาเล่นเกมเถอะ เราจะเล่นเป็นประเทศไทยนะครับผม โอเค ประเทศไทยต้องชนะครับ ป้าบป้าบป้าบมา อ่าเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นนะครับ เชเปเนส แล้วก็เยอรมนี โอเค อ่านี่คือแบงคอกแบงคอกใช่ อันนี้ก็พี่บูนะครับ พลปอนะครับจอพลปอนะครับ อ่ะ เกินทับก่อนเรา อ่ะมาตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ นี่ นี่ลงน้ำไปเลย โอเค เราจะ ซื้อรถถังนะครับ รถถังป้าบเข้าไปนะครับ โอ้โห โอเค รีไปเลย รีไปเลย รีไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ เฮ้ยใช่จังวะ อ่ะ มาแล้ว ตาของเราได้เก้าสิบสองบาท เอ้ย มันมีคนมาบุกครับ อ่า ยึดท่าเรือก่อนนะครับ ไม่รู้นะครับ ผมเล่นไป เอ่อ อะไรเนี่ย อืม เจออย่างเงี้ยทำไงดี ไม่ได้ ไม่ได้ เอาฝั่งตรงนี้ โอเค โอ้โห มันยังเจ็บนะ ลุมมันเลย ลุมมันเลย เอามีรถถังด้วยนะ แหม เดี๋ยวซื้อทหารก่อน นี่ ร้อยหนึ่งไป ไป เธอต่อไป เออเราก็ยึดท่าเรือไปได้แล้ว โอเค เราจะซื้อเรือดำน้ำ หรือไม่ หรือยังไง เราดูไปก่อน นะครับ อ่ะ ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ร้อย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 สองบาท โอเค ขึ้นไปตรงนี้ ยิงไปเลย ป้าบ อ่า ต้องอ้อมมันหรือเปล่า เราเราจะได้เปรียบนะครับ นี่ นี่ ยิงไปเลย ยิงไปเลย อืม มันจะแตกแล้วนายพลมันจะแตกแล้ว ยิง ป้าบ ผ่านนะ โอเค โอ้โหพลทหารเราจะตาย เดี๋ยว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  อ่ะ เพิ่มทหารไปอีก ไป เอ้ย ผมลืมเลยว่ะ มันจะยึดท่าเรือเรา เอ้ย ช่างมันนะครับ เรายิงได้นะครับ จอมพลปเราโหดอยู่แล้ว ใช่ จอมพลป <laughs> ไป ต่อไปนะครับ เฮ้ย เร็วดีวะ อังกฤษ โอเคเก้าสิบสองเพราะว่ามันยึดท่าเรือเรานะครับ เอ่อ ยิงแม่งทิ้งเลย ยิงทิ้งแม่งเลย นี่ โอเคทหารตัวนี้นะครับ เอ่อ เราจะเอาไปไว้ไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวนะ กัดตรงนี้ก่อน โอเค โอเค เอาไว้นี่ก่อนนะครับ เราจะให้ตัวนี้ไป ยึดทรัพยากรนะครับ ใช่แล้ว ยิง ถ้ามันลงน้ำมันจะเสียเปรียบเรานะครับ แล้วก็ยิงไว้ ยิงไป เอารู้สึกว่าฝนจะตกนะครับ โอ้ถามว่าผมน่าจะฝนตก ช่างมันนะฮะ คือว่าผมเล่นใกล้ไมค์อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค ต่อไป มา ตาของเรา ต่อ จอมพลปอ เอาไง เฮ้ย ยิงยิง ยิงบ้านมัน ยิงบ้านมันครับ ไอ้ยัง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 เอายังไงดี เอ่อ ตรงนี้ เคลียร์ได้เปล่า ดูสแตท อืม อืม ได้แหละ เอาไงดี เอาเลยดีกว่า ไปเลย โอเค อ่ะ มีแค่สิบเอง เลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม รู้แล้ว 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 ไว้นี่ก่อน แล้วก็อันนี้ ยิงไปเลย โอ้ เช็ด ยิง ตายไปเลย โอเค โอเค เราจะเก็บซื้อรถถังนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เอาปืนใหญ่ดีกว่า ปืนใหญ่ดีกว่า ใช่ เราจะเก็บซื้อปืนใหญ่นะครับ โอเค รีเทิร์น เยอรมนี เอ่อ เอ่อ สหภาพโซเวียตนะฮะ โอเค หรือ เอ่อ อะไรวะ เยอรมนี อืม นาซี เออ นาซีเยอรมัน อ๋อ ก็จำผิด เฮ้ย มาซื้อเรือดำน้ำแล้ว ให้ตาย เราไม่มีเรือสู้กับมัน จอมพลปยิงไป ตุ้ม โอ้โห ค่าแตกครับ ค่าแตกแล้ว ค่าแตกแล้ว โอเค อืม เอายังไงดี ยิงไปก่อนนะครับ ยิงไปก่อน แล้วก็ยิงไปก่อน นี่ ปิดล้อมมันไว้ โอเค ถึงไหนแล้ว อ่า เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายกำลังพลไปก่อน อืม China C J H อ๋อโอเค อันนี้มันเป็นกำลังเหลือๆนะฮะ เราจะ ค่อยๆไปนะฮะ นี่ไปตรงนี้ เพราะถ้าเอาไปสู้มันก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าโดนยิงนัดเดียวตายนะ อ๋อ ไม่ใช้ปืนใหญ่ดีกว่า เอารถถังมาเลยฮะ เอารถถังมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพ้ เดี๋ยวมันจะยิงแบงคอกเราแตก ใช่ อืม โอเค ไป รีบไปเลย อืม มีแต่มีประเทศพ่ายแพ้ โอเค มา ตาของเรา เอ้าเงินได้แปดสิบบาทเอง ช่างมัน จอมพลปอยิง อ้าวค่ายแตก ขึ้นบ้านเลยนะครับ โอเค ยิง แม่ก็มาสิครับ เฮ้ย อ๋อ มันยึดทรัพยากรเรา ไอ้ป้า ไอ้ป้าเอ้ย ตายแน่มึง เฮ้ย ทำไมผมส่งไปกองไปสองกองวะ โอ้โห ไม่น่าเลย ช่างมัน โอเค ยิงอยู่บ้านนี่เลย มา ทีนี้ เราเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ เก็บเงินไว้ เก็บเงินไว้ แล้วเราก็ยึดเมืองมันได้นะครับผม โอเค ทำให้ประเทศของเรานะครับ อืม เพิ่มพื้นที่ให้กับประเทศของเรา โอเค เอ้า แม่งยึดทรัพยากรกูอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ ไม่เลิกนะมึง แหม นี่มาตรงนี้ ล้อมมันไว้ ล้อมมันไว้ กดศัตรูนะครับ ปิดการกดศัตรู อ๋อ โอเค เราจะส่งจอมพลปอของเรา ไปที่นี้ โอเค โอเค แล้ว อ่ะ อ่าอ่า นี่ เคลื่อนมานี่ แล้วเราก็สร้าง สร้าง เอ่อ อะไร สร้างกำลังพลเพิ่มดีกว่านะครับ โอเค เอารถ เอารถ ใช่ใช่ อ่า เอา นี่ โอเค ยิง โอ้ย ทำไมผมไม่สร้างตรงนี้ไว้เพิ่มอีก ช่างมัน เอาใหม่ก็ได้ โอเค เงินเราน่าจะเยอะ เริ่มเยอะขึ้นแล้ว แต่เราก็ใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค อ่ะ มาตอนนี้ เอ้า แม่งยึดกูอีก ไอ้บ้าเอ้ย ได้ทุกทีแล้วเราอ่ะ อือหือ ยึดไม่ได้ยึดกลับไม่ได้ด้วย หายแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวกันกันมันไว้ไม่ให้ขึ้นไม่ขึ้นครับ อ้าวฝนตกชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห หวังว่าอ่ามันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรบกวนเท่าไหร่หรอกมั้ง ฝนไม่ได้แรงมากโอเค ไปเธอต่อไป อือหือ คือผมโดนตัดประเทศไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรายังเหลือแบงคอกที่เป็นหลักๆของเรานะครับคนไทย ประเทศไทยต้องชนะครับ ผมบอกไว้ตรงๆประเทศไทยต้องชนะ ไม่มีทางแพ้ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก โอ้ยไอ้เหี้ยอินเดียโอ้ ประเทศอินเดียมาแล้ว โอเค มาตรงนี้ อืมได้ละ อือหือทหารมันถึกนะฮะ โอเค มานี่ เอาไง มานี่ จัดการ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะฮะ เก็บตรงนี้จะตาย โอเคค่อยๆ โอ้ผมเล่นพลาดเองครับผู้ชมไม่เป็นไรเราน่าจะแก้สถานการณ์นี้ได้นะครับ โอเค โอ้ยเร็วสิเร็วสิเร็วสิ ผมไม่ได้ซื้อนายพลมาด้วยผมลืม โหลดมาได้สดๆเอ๊ะ อ่า โอเค เรายึดทางนี้กลับได้แล้วเอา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 ไปโอเค เรากันทรัพยากรก่อนทางนี้ อืมกันประเทศ ประเทศหลักๆของเราก่อน สร้างทหารเพิ่ม โอเค ยิง ยิงไป มา อินเดียอินเดียอินเดียก็มาสิครับ โอเค ส่วนย้ายไปตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเรา ไอ้ตัวนี้เอาเก็บไว้ก่อนนะ มันจะ มันแย่งทรัพยากรของเรา ใช่ กันไว้ก่อนให้มันกันไว้ก่อนเทอนี้เราจะได้เงินเพิ่มใช่ อย่าเพิ่งใช้อะไร ตอนนี้นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวก็ชนะนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ บอกไว้เลยครับประเทศไทยต้องชนะครับ อืม อ่าจอมพลป จอมพลปออก ออกออกออกไปไหน ปอไปได้ไหมเนี่ย โอเคอ้อมมาทางนี้ โอเคปิดทรัพยากร ให้จอมพลปเคลื่อนครับ ไปโอเค เราก็ยิงไปก่อน ยื้อยื้อนะครับยื้อ เวลา ใช่เราต้อง เพิ่มทหารเข้าไปนะครับ เย้ โอเค มันมีนายพลครับท่านผู้ชม ลุมมันเลยลุมไอ้ไอ้ไอ้ นี่ก่อนนะครับ เอาลุมทีละอ่า อะไรทีละอะไรก่อน มาเยอะเราสู้ไม่ได้ ใช่แล้ว โอเค มาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมาขึ้นทางนี้นะ ผมคิดนะในในหัวผมผมคิดอย่างนี้ โอเค ประเทศอ่า พันธมิตรเราก็ยึดได้นะฮะ ว่าค่อนข้างดีอยู่นะฮะพันธมิตรของเรา โอเค มาเทิร์นถัดไป จัดเลยนะฮะ เอ้เจ้าพ่อปอโทรหน่อยแล้วกันตุ้ม แม่ไม่ธรรมดา โอเค ขึ้นมาตรงนี้ รถถังตรงนี้ โอเค เพื่อนปิด ปิด แล้วก็ เอาไงดี อืม ได้ ทหารมันก็แข็งแกร่งว่ะ โอเค ตึงกำลังไว้ก่อนตึงกำลังไว้ก่อน ยังไม่เป็นไร นี่ยกไปเลย โอ้โห มันแข็งแกร่งมากนะ คือเราสู้ค่อนข้างน่าจะยากพอควรนะฮะ โอเค ตรงนี้เอาไงดีโอเค
มามาเสริมทางนี้นะฮะ โอ้โห บอกเลยตึงมือมากครับ
อืม โอเคประเทศ พันธมิตรเราก็ตีแตกนะครับตีค่ายเขาแตกนะฮะ ว่าดีนะ ดีนะครับดี โอเค เทิร์นของเราแล้ว อืม อ๋อตรงนี้เหรอ เฮ้ยมันจะมีคนมาบุกครับทางนี้โซนนี้มี มันจะมีตัวมาบุก เราเพิ่มทหารโดยด่วน จอมพลปอจัด โอเค ปิดตรงนี้ เสร็จ แล้วก็ ดูจะ โอเคใช้ทหารนี้ยิงไปก่อน
เพื่อให้รถถังเราไม่ค่อยบาดเจ็บมาก สามารถยิงต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นก็ผ่านไป ประเทศไทยต้องชนะครับ โอเค ลงมาเนี่ยเพราะว่ามันจะมาตัดทรัพยากรผม ปล่อยไปก่อน โอเค มาฮะมามามาทีนี้ นั่นไงผมว่าแล้วมันต้องประตัดทรัพยากรผม ขึ้นตรงนี้ดีไหม อืม โอเค ใส่ไป เราจะท่าเรือก่อน เดือดมาก โอ้โห อ่ะโอเคปล่อยไว้ก่อนนะครับ แล้วเธอต่อไปค่อยมาเคลียร์กัน สวยนาซีในเยอรมันของเราเฮ้ย แต่ก็โดน ยิง ล่วง <laughs> โอเค มา เธอนี้เราได้ร้อยกว่าบาท ถือว่าดี นี่ปิดไว้เลย อือหือมันมีตัวมาปิดผมแล้ว ชิบหายเลย พลปอจอมพลปอพิบูลสงคราม เย่ง เก็บไปได้ ให้เก็บปล่อยไว้ปล่อยไว้อันนี้ปล่อยไว้โอเค เราก็ ปล่อยไปตรงนี้ อืม โอเค ร้อยหนึ่ง อืม ได้แหละได้แหละได้แหละ ได้แหละได้แล้วเนาะ น่าจะไปแตกหรือแตกเอ้ยโอ้โห ผมเผลอไปยิง มือลั่นครับมือลั่นชิบหายแล้วไงครับ เอาแล้ว ประเทศไทยต้องชนะ โอ้โห มันเอาเราแล้วมันเอาเราแล้ว ตึงละ ตึงมือตึงมือจัดจัด ท่านผู้ชม อืม ยิงไม่ได้ โอเค ได้แล้ว โอ้โห ไม่แตกด้วย บอกเลยว่าผมแพ้แน่นอน มาระยะนี้กูไม่แพ้กูก็งง โอเค จัดไป เล่นให้สุดเว้ย เพื่อนเราไม่ช่วยเลย เออญี่ปุ่น ญี่ปุ่นทำไมไม่ลงมาช่วยเราเลย อือหือ เจแปน เจแปนของเราไม่มาช่วย ไม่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  โอเค รถถัง โดนปิด อ่ะ จมพลปอ จอมพลปอ ไป โอเค น่าจะยื้อเวลาได้ อ๋อ มัน มันปิด ล้อมไว้หมดเลย เจอศึกหนัก ชิบหายแล้วไงครับท่านผู้ชม คือเรา เราไม่ ไม่ได้ซื้อปืนใหญ่ครับ อืม สวยสวย ไว้ต่อต้านรถถังนะ แต่เราก็ยังไม่ได้ซื้อ เพราะเงินเราไม่พอ รถถังน่าจะช่วยตึงไม่นาน ไม่พอควรเลย พอ โอเค ยัง ยังไม่เป็นไร มา ยังต่อได้เว้ย ยังไม่ยอมแพ้ครับ ยังไม่ยอมแพ้ เรายังไม่ยอมแพ้ โอ้โห ตัดทรัพยากรกูอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะสู้ อืม อย่างนี้ยิงได้ โอ้โห ไม่แตก อ่า โอเค ไม่เป็นไร เก็บเงินไว้ก่อนนะครับ เราจะตึงเวลา เอ้ย จะเลเวลสองแล้ว ข้างบนอ่ะ เดี๋ยวซี่ โอเค อื้อหือ เงินก็ยังไม่พอซื้อรถถังเลย แย่แล้ว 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 กลัวจะล่วง จอมพลปอ อดทนไว้หน่อย อืม โอเค มา แต่เราจะจะแพ้ ยังหรอกนะ เราต้องไม่แพ้ เยอรมันบุกอังกฤษหน่อย ได้โปรด ฆ่าอังกฤษให้หน่อยกูจะตาย เอ้ยไม่ไม่ไม่ จะแพ้อยู่แล้ว โอ้แย่แย่แย่ ดีนะมันมันไม่ตัดทรัพยากรเรา โอเค ปิดตรงนี้ไว้ถึงมันจะพังแล้วก็ตามมันจะพังแล้ว เพิ่มตรงนี้ อืม มันพังเลย บอกเลยว่ายิงไม่เข้า อยากจะร้องไห้ไม่ โอเคปล่อยไป โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย จอมพลปอเรายังไม่ตาย <laughs> เฮ้ย มันไว้ชีวิตเราเหรอเนี่ย มันไม่ตีแต่มันจะเอาแบงคอกอย่างเดียว มันไม่ยึดอะตรงนี้ หรือมันเป็นสูตรว้า โอเค มา เปิดกันไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้เปิดโหมดป้องกันก่อน โอเคเจ้าปอยิง เราจะเปิดป้องกันนะครับ โหมดป้องกันของเราเราจะป้องกันให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อ่า ยังไงล่ะเราต้องสร้างป้อมสิ ใช่ เฮ้ย อืม เงิน เศรษฐกิจไม่ดี โอเค จอมพลปอเก็บไปได้ นี่ ต้องสร้างโอ้ แย่แย่แย่ เดี๋ยวเก็บเงินไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่แพ้ เรายังไม่แพ้ดอกหน้า เอ้าไม่จอมพลปของเรา กูรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ อายโอเคสร้างป้อม ไม่นะ เราจะแพ้ ต้องไม่แพ้สิ ไม่ เราแพ้ เอ้ยไม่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  โอเคนะครับไว้ เจอกันนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ รอบหน้าเราจะมีการแก้มือแน่นอนนะครับผมผมสัญญาได้เลยนะครับ